<laughs> มาแล้วคุณผู้ชมอุ้ยตุ๊กตา
อ่ะ ฉันจะดู แกว่าแกจะเป็นคนสวัสดีก่อนหรือเปล่า
สวัสดีกันก่อนดีกว่าเจ๊มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงพลาซ่าช่วงเย็นนะฮะ
อยู่กับโบแล้วก็พี่เอกกี้คนเดิมนะครับ
ใช่แล้วนี่วันนี้เรียกว่า วันที่อะไหรนะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนี่
ฮะ วันที่9แล้ว
วันที่9แล้วเหรอคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเตรียมตัวนะฮะ
วันนี้วันที่ 9แล้วครับ ฮะ
รูปโฉมใหม่กำลังจะเกิดขึ้น
ไอ้ยะ เรียกว่าเราจะมีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะที่
จูจูจู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกแค่นี้คุณผู้ชมเตรียมติดตามสัปดาห์หน้ารูปโฉมใหม่นะฮะ
โอเคโอเค รอชมแล้วกันคุณผู้ชมครับ
รูปโฉมใหม่ที่ไม่มีเธอมีไหม
เดี๋ยวขอเก้าอี้อะไรอย่างของนี้มันศักดิ์สิทธิ์เจยิ่งพูดปากศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วย
อ๋อ
และที่พิเศษคือแฟนรายการเราจะเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง
ฮะ โอ้โหแล้วก็เหล่าพิธีกรนะฮะที่มารวมตัวในช่วงเย็นนะโอ้โห
ครับ สุดยอด
คุยกันฟันยืดอย่างนี้เลยอ่ะ
เรียกว่าแทนกระจายแหละ
คุยกันฟันยืดออกมาเลยอ่ะ
สนุกแน่นอนเดี๋ยวยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับผม
ตามนะฮะเดี๋ยวยังสัปดาห์หน้าจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงเอาเมาส์แค่นี้ก่อนเป็นการเกริ่นหัว
ดีดีดี แบบอุ้ยเกลื่อนหัว ชุ่มๆเลยวันนี้ชุ่มๆเลย แล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าเจ๊
อะไรโอ๊ยเสียงดัง
อะไร นี่น้องเอง
ขอโทษแสดงความรำคาญออกไป
วัน นี้แล้วก็มีข่าวดีๆนะฮะมาฝากกันเหมือนเดิมผู้ชมรอติดตามแล้วกัน
อุ้ยข่าวนี้
มีโฟนอินพี่เล็กซี่ด้วย
ใช่ติดตามนะวันนี้เรื่องราวของคุณพุทธคุณจุ๋ยที่เขาบอกว่าไลน์หลุดน่ะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ใช่ ข่าวแรงด้วยต้องเคลียร์กันหน่อย
ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้เล็กซี่มา confirm ว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะ
ดีครับพี่เอกกี้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ข่าวนี้ดีกว่า คู่เป็นคู่คุณแม่คุณลูกขวัญใจมหาชนนะฮะคุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลินั่นเองนะครับ
โอ้ย ครับ ครับผม
เรื่องฮอตจริงอะไรจริงฮอตมากเลยฮอตถึงขนาดแบบว่า
มาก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 
มีทั้งอีเวนต์โฆษณาพรีเซนเตอร์นะฮะ
เยอะแยะไปหมดอ่ะ
ไม่รู้คือตลอดทั้งปีเนี่ยมีเยอะมาก
แค่รายการเราก็ทำข่าวกันทั้งปีแล้ว
ใช่แล้วนะฮะงานนี้ก็เลยมีข่าวว่าเมาส์มานะฮะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณโบแวนด้าสามารถเก็บเงินเข้าบัญชีให้น้องมะลิได้
ครับ ว่ายังไงฮะ เท่าไหร่ฮะ
50 ล้านค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี่เราอยู่โลกใบเดียวกันหรือเปล่าครับทำไมปีที่เราเก็บได้
ปีที่แล้วคุณเก็บได้เท่าไหร่ฮะ
เกือบจะ 75,000 ละ
โอ้โห
เกือบแล้วเกือบละ
คุณก็พูดไปเดี๋ยวเข้าปากนะ
อย่าสิอย่าสิขอก่อนก็ได้
คุณก็พูดไป
แต่ว่างานเยอะจริง
นอกจากนี้ใช่ยังแว่วว่าโบเนี่ยฮะเตรียมจัด fan meeting โบมะลิเร็วๆนี้เพื่อตอบแทนน้ำใจของเหล่าแฟนคลับนะฮะที่มีให้ตนแล้วก็น้องมะลิโดยตลอดนะครับส่วนว่าจะมีเมื่อไหร่นั้นเนี่ยเดี๋ยวให้คุณโบเนี่ยมาบอกดีกว่าเนาะ
ครับ ครับผม ครับ ดีครับแม่โบแม่โบ
นะฮะว่าจะมีเมื่อไหร่แล้วก็ตกลงเก็บเงินให้น้องมะลิเนี่ย50 ล้านจริงหรือเปล่าฮะ แกเงินเยอะมากเลยนะ
ก็พยายามอยากให้พี่จ๋าทุกท่านที่รักและเอ็นดูน้องอยากให้มากันครบทุกคนจริงๆอะค่ะกำลังหาเสาร์อาทิตย์ที่ทุกคนว่างๆ
ตอนนี้เก็บตังค์ซื้อให้น้องมะลิได้ประมาณ50 ล้านแล้วขนาดนั้นเลยหัวน้องมะลิ
โอ้ ย
มีเงินเก็บเยอะมาก
สาธุเลย คือทุกๆงานอะอย่างที่โบบอกไปถ้าเป็นงานโบกับเขาหรืองานเขา โบจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้ใส่บัญชีเขาหมดแต่ถ้าเป็นงานโบก็จะบอกแม่ขอนะ
ก็รู้มาถึงไหมคะถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงหรอกถึงก็ดีสิคะถ้าอยากให้ถึงปีนี้ก็ เรื่อยๆนะคะ พร้อมมากด้วย
ฉันไม่เชื่อฉันว่าไม่ถึง
ไม่น่านะ
50 ล้านนี่มันเยอะมากเลยนะ
มันน่าจะประมาณ 47 48ละ
ใช่อาจจะ49 ล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันก็50 ล้านแหละโอ้โหแต่ว่า
ไม่หรอก
กระแสแรงจริงๆนะแม่ลูกคู่นี้ในปี
แต่ดีใจกับคุณโบแล้วก็น้องมะลิเนอะที่แบบว่าคนรักเยอะมากแล้วก็มีเรียกว่ามีงานแล้วก็มีเงินเก็บให้น้องมะลิเนี่ยเรียกว่าเรียนกันไปจนโตเลยอะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะถ้าพี่ปอได้ยินแบบนี้ก็คงจะยิ้มนะ
ใช่แล้วนะฮะสนับสนุนต่อไปปีนี้ส่งงานให้คุณแม่โบน้องมะลิต่อไปแล้วก็นี่
นะครับ ถูก ฮะ
น้องมะลิมีลายเสื้อตัวใหม่แล้วนะแกซื้อให้ฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเราไอ้เต้ยซื้อแล้วนะฮะเต้ยซื้อแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมไปซื้อลายเสื้อน้องมะลิเป็นคอลเลกชันใหม่
ครับผม ครับ
เลิศเนาะ
วันหลังทำด้วยดีกว่าเป็นเสื้อหน้าเราสองคนดีไหมไปกับพี่เฟียสด้วย3 คนเลยเรียงกันนะ
ระวังเนาะ ระวังอยู่ระวังนะเดี๋ยวจะกองอยู่ในสต็อก
ฮะ โอ้โหอีก1,000 ตัวไม่มีใครซื้อเหรอ
<laughs> อีก 10,000 ตัวไม่มีคนซื้อ
โอเคซื้อของมะลิดีกว่าจะได้เป็นค่าเทอมให้มะลิด้วย
จริงพวกเรานะฮะ
นะครับอ่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะฮะนี่ก็คืออีกหนึ่งสาวที่หลายคนเนี่ยลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเป็นฝั่งเป็นฝาสักที
ใครอะฮะ
เพราะว่าแก๊งนางฟ้าเนี่ยก็มีครอบครัวกันไปหมดอยู่แก๊งนางฟ้าคริสหอวังอะ
เขาอยู่แก๊งนางฟ้าเหรอ อ๋อคริสหอวัง
คริสหอวัง
อุ้ยเขาก็มีแฟน
ล่าสุดเนี่ย เขามีแฟนเขาเป็นเขาเจ้าของเหมืองแร่เหรอนักธุรกิจทองคำไม่ใช่เจ้าของเหมืองแร่เจ้าของเหมืองแร่ต้องคนนี้
แรกมาเป็นเหลืองเลย
ไม่เอาจบตรงนี้ก็คือไฮโซเซนอันนี้เขาเป็นนักธุรกิจทองคำนะฮะซึ่งคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมากว่า3 ปีแล้วนะคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยแววว่าคริสเนี่ยไปแอบฝากไข่ไปแล้วด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนมีครอบครัวมีลูกกันไปแล้วก็เลยแอบนอยหรือเปล่าไปฝากไข่ไปก่อน
ก็ไปฝากไว้ก่อนไงถ้าพร้อมก็มีลูกได้เลยไง
อันนี้เป็นข่าวเมาส์มานะ เราก็ไม่แน่ใจว่าคริสก็ไปฝากไว้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองถามดู
เพราะต้องให้คริสเข้ามาตอบเอง
ใช่เลยครับแถมทริปปีใหม่ที่ผ่านมานะครับคริสแล้วก็ไฮโซเซนเนี่ยเขาก็ควงกันไปสวีทหวานที่เกาหลีไปกับไฮโซฮิมแล้วก็บีน้ำทิพย์อีกด้วยนะครับก็เลยไม่แปลกนะครับที่หลายคนจะลุ้นแล้วก็เชียร์นะฮะให้ทั้งคู่เนี่ยจะมีโมเมนต์หวานๆคุกเข่าขอแต่งงานกันอะไรแบบนี้แต่เราก็ยังไม่เห็นเนาะ
นั่นน่ะสิ เราก็ต้องเมาส์กันไปก่อน
มาไปก่อน
<laughs> ต้องให้เราเห็นก่อน
คือเราก็อยากให้คริสเขามีเป็นฝั่งเป็นฝาทีเพราะว่าจริงๆเขาน่ารักแล้วก็อยากให้เจอคนดีๆไง
ครับ
นะครับอ่ะทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงให้คริสเนี่ยเป็นคนมาบอกให้เราฟังดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
จริงๆเกาหลีก็เป็นการไปเที่ยวปีใหม่ค่ะ หนาวมาก ก็จริง ๆ เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะ แล้วเขาก็พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็ คริสว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะ ก็ไปด้วยกัน ทุกคนก็ลุ้นหมดเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีวันนั้นจริง ๆ เดี๋ยวรับรองว่าพวกพี่รู้ทุกคน ด้วยอายุแล้วก็ด้วยเพื่อนๆก็ไปกันหมดแล้วค่ะ ก็น่าจะต้องมีนิดหน่อยค่ะ แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไม่แบบ final ยังไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ ไม่ได้กดดันเรื่องต้องแต่งงานนะ แต่กดดันเรื่องต้องมีลูก
จริงมีอะไรไปฝากไข่อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไปฝากมาแล้วค่ะ คุยกับรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาก็ไปฝากเขาก็บอกว่าดี
แหมตอนนี้เพื่อนๆกดดันนะเพราะทุกคนก็มีลูกกันไปหมดแล้ว
ครับ ใช่สิแต่ว่าจริงๆก็ไม่ซีเรียสนะเป็นโสดก็มีความสุขได้เหมือนกันแหละ
ใช่เขาต้องว่าเกือบทุกคนดีกว่าเพราะวุ้นเส้นก็ไม่มีลูก
ครับ ใช่
ถูกไหม
นะฮะแต่ก็ลุ้นกันต่อไปนะเราก็อยากจะลุ้นกันเพราะว่าคริสก็เป็นคนน่ารักอยากให้มีครอบครัว
ลูกออกมาต้องน่ารักแน่ๆแนวเกาหลีเนาะ
ใช่ ตีหมวยหมวยอย่างงี้ไง
นะฮะ
ครับ
อ่ะไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะฮะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยหัวใจฟูฟ่องมาก
ฟูกันเลยทีเดียว
จริงคู่ของนี่เจี๊ยบล้านนา
อ๋อเจรนากุ้งทรินิน
กึ้งจรินินและก็สาวเดียนะฮะล่าสุดเนี่ยเขามาอัพรูปใน
ครับ
IG กันรัวๆๆให้เห็นกันไปเลยว่าหวานมากคู่นี้นะฮะ
หวานมาก ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเจี๊ยบก็ยังเปิดเผยว่าได้ไปทานข้าวกับครอบครัวของสาวเดียมาแล้วด้วย
จริงป่ะฮะโอ้สุดยอดเลยฮะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
<laughs> อยากเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ฮะ
อ๋อสวัสดีจะทัดดาวอะ
เด็ เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
อ๋อแต่เขาน่ารักเจียวน่ารัก
นะฮะ แล้วก็มีภาพหนึ่งที่เป็นภาพแหวนคู่ที่เจี๊ยบเนี่ยเขาโพสต์ลงใน IG
ครับ ครับ โอ้
มันจะบอกเป็นในๆนะ ผมเป็นเจ้าของเดียฮะ
อ๋ออาจจะเป็นแหวนแทนความรู้สึกฮะอะไร
เจี๊ยบ อย่าว่าพี่นะฮะ ไปฟังเจี๊ยบดีกว่าฮะก่อนที่เจี๊ยบจะกระทืบเราฮะ
เชิญครับเจี๊ยบไม่สู้เจี๊ยบดีกว่าครับ เจี๊ยบดุ
ก็ดีค่ะดีดีก็ถ้าเกิดมีเวลาพักผ่อนบ้างอะไรก็ได้เจอกัน
ก่อนหน้านี้เหมือนพี่เจี๊ยบไม่ค่อยเปิดเรื่องความรักแต่แบบพอคบกับเดียแล้วเริ่มเปิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเรารักใครแล้วก็ต้องให้เกียรติคนที่เรารักอะไรเงี้ยแล้วก็ จะก็แก่แล้วมันจะ30แล้วอะไรเงี้ยจะก็อยากหาใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเราแล้วก็โชคดีที่เจอน้องเขาน้องเขาก็น่ารักครอบครัวของน้องเขาก็น่ารักมากคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยคุณยายเขาน่ารักมากวันก่อนไปกินข้าวที่บ้านมา
เห็นโปรโมทแหวนในไอจีด้วย
อ๋อนั่นธุรกิจของเขา <laughs> ก็ช่วยกันทำงาน
แหวนแทนใจไหมคะ
ยังตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลย
ดูเด็กการพูดคุยนี่มันแบบ
ครับ
ดูมีความสุขมากเลยนะฮะ
ต้องมี something wrong แน่นอนนะฮะเขาน่ารักนะ
อะไรคิดอะไรกับเจี๊ยบหรือเปล่าฮะ
ยังไม่ได้คิด
อย่าคิดอะไรกับเจี๊ยบนะฮะ
ไม่มีฮะเจี๊ยบแม่กับเราอีกฮะ
สาบานฮะ
อะไม่กล้าสาบานอะไรนั้นแม่ไม่สาบานฮะแต่จะบอกว่าเจี๊ยบเขาน่ารักจริงคือถ้าผมเป็นผู้หญิงอ่ะผมก็ใจอ่อนนะเจอเจี๊ยบเข้าไปอ่ะ
นี่ถ้าเจี๊ยบมาจีบข้าพเจ้านะฮะ
ฮะ
ข้าพเจ้าจะชอบเลยฮะ
<laughs> ถ้าไม่ถูกใจอ่ะแล้วเป็นทรงแบบ หวัดดีฮะหวัดดีฮะอย่างเงี้ยมาโอเคนะฮะ
เจี๊ยบเหรอฮะ ไม่ได้หรอกว่าเหรอ
แต่ทุกวันนี้ผู้จัดการก็ฮะนะฮะ
ไม่ได้ฮะ
พี่เน ส
ไม่ได้ฮะอันนี้ชัดเจนฮะ
ถือว่าเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้อง
นี่ช่วงหน้าเล็กซี่รออยู่นะ
ครับ โอ้ยซูดปากนะแซ่บ
เล็กซี่ไปสืบมาให้เราแล้วนะว่าไลน์ที่หลุดของจุ๋ยเนี่ยกับคุณพุทธเนี่ยที่เขาคุยกันเรื่องท้องเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่ามาเคลียร์กันหน่อยคุณผู้ชมต้องติดตามนะอุ้ยน้ำลายจะไหลแล้วเวลาเมาเนี่ย
ครับ ต้องมาเคลียร์กันหน่อย ครับผม <laughs> ช่วงหน้าเดี๋ยวพี่เล็กซี่มาขยี้ดีกว่า
ให้เล็กซี่เป็นคนพูดดีกว่า
ครับผมมีอะไรฟ้องเล็กซี่นะ
นะฮะอ่ะ ใช่ไม่เกี่ยวกับเรา
เดี๋ยวเจ๊คุณผู้ชมมาแล้ว
อะไร คุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชมรอก่อนกำลังเมาส์อยู่
เมาอะไรกันตอนนี้ ไม่เอาเมาแล้วไม่เอาดูหลังไมค์คุยอะไรกันก็ไม่รู้
อ่ะก่อนที่ไปเรื่องของลายหลุดนะฮะตอนนี้เรามีเรื่องราวของน้องตั้มเดอะสตาร์10กันหน่อยคุณ
ครับ โห ตามนี้ต้องถือว่าชีวิตเกือบพังเรียกว่าพังเลยก็ได้อะ
ใช่คือตั้มเนี่ยบ้านอยู่ที่พระราม2ใช่ไหมฮะของครอบครัวตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับเลิกรากับอดีตภรรยาไปเรียบร้อยก็มี่โอกาสได้แบบกลับไปที่บ้านพระราม2คือไปหาลูก
แล้วจะมีข่าวอะ ครับ กับ ใช ครับผม
ทั้งสองคนบ่อยครั้ง
คือเขาก็ยังดูแลลูกอยู่ปกติมีการแบ่งภาระกับไม่ได้แบ่งภาระคือแบ่งวันดูแลกับภรรยาอยู่
<laughs> แหม คิดเนี่ยเห็นไหมคนเราพูดมันคิดแสดงว่าถ้ามันมีลูกเนี่ยมันคิดว่าลูกเป็นภาระ <laughs> แบ่งภาระ
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นใช้คำผิดเฉยๆไม่ใช่อย่างนั้น
แบ่งภาระ
ไม่เป็นภาระผมหรอกเพราะผมรู้ว่าผมมีผู้อุปถัมภ์ที่ดี
จริง อ่ะจะเป็นภาระข้าพเจ้าแล้วไง
<laughs> ใช่อะเจ๊ก็เหมือนกับพี่แท่งแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อุ้ยพี่แท่งน่ารักมากเลยอ่ะ
จริง
ตั้มบอกว่าตั้มซึ้งน้ำใจพี่แท่งด้วยนะฮะ
คือยังไงเจ๊เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือพี่แท่งเนี่ยให้ที่อยู่ที่กิน
อ๋อคือมาพักกับพี่แท่งได้เลย
ใช่กับตั้มซึ่งตั้มเนี่ยเขาก็โอเคไม่ได้อยู่แบบว่าเหมือนอยู่แบบเป็นภาระเขาไงอยู่เพื่อช่วยทำความสะอาดดูแลบ้านให้พี่แท่ง
โหน่ารักมาก ครับ ดูแลสุนัข
ใช่ออกค่าใช้จ่ายบ้างในส่วนของแบบค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างนี้
ครับผม
นะฮะแต่ว่าถ้ามีเวลาเนี่ยคุณตั้มเนี่ยจะกลับไปดูลูกที่บ้านพระรามสอง
ก็ดีเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าบ้านนี้เนี่ยบ้านพี่แท่งเนี่ยใกล้กับบ้านของอดีตภรรยาด้วยไงเขาไปดูแลลูกง่ายแล้วก็อยู่ใกล้กันมีอะไรก็ไปหาง่ายๆหน่อย
ใช่ ใช่แล้วเขาก็บอกว่าพี่แท่งเนี่ยไม่ได้แค่แบบให้ที่อยู่ที่กินนะพี่แท่งยังคอยสอนวิธีการใช้ชีวิตนะฮะให้เรามีสติมีสมาธิก็
ครับ เจ๋งอะ
คุณตั้มก็เลยบอกว่าขอให้พี่แท่งเนี่ยเป็นพ่อคนที่สองเลย
เนอะถ้าอย่างนี้เราก็ต้องยอมเนาะ
ใช่แต่ต้องการแม่คนที่สองบอกนะคะ
พี่แท่งน่าจะโอเคแล้วแหละกับชีวิตตอนนี้
ตั้มมาอยู่บ้านฉันได้ฉันจะเป็นแม่คนที่สอง
ครับผม สาบานว่าตั้งใจเป็นแม่
ดึกๆก็อาจจะคืบคลานได้
ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาให้สาบานต่อหน้าไฟอีกรอบนึงเลย
ดึกๆอ่ะลูกหิวนมไหมคะลูก
เดี๋ยวหิวนมไม่เอาสิคุณตั้มเขาโตแล้วเขาต้อง
อ้าวเหรอตั้มโตแล้วเหรอ
ตั้มมาน้องผมไม่กี่ปีเอง
เราอะโตแล้วยังหิวนมเลย
ไม่เอานะตอนนี้ตีมือเลยนะบอกแล้วว่าคุณแม่เป็นแฟนรายการเราไม่เอาตีไปพูดเล่นตรงนี้
ฉันพูดความจริงฉันเป็นคนพูดความจริงนะ
เลิกจะพูดอย่างนี้ที
หน้าฉันเนี่ยแฮชแท็กเลย
อะไร
ความจริง
อย่า
โอ๊ย
นี่บอกอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อะไม่เอานั่งเลยนั่งเลย
โอ๊ย เนี่ย คุยกับเล็กซี่เร็วเร็วคุยกับเล็กซี่
อ๋อเดี๋ยวเรามาเอาประเด็นของคุณจุ๋ยกับพุทธบ้างดีกว่า
จริงอุ้ยตายแล้วถ้าฉันจุ๋ยเนี่ยฉันแบบเครียดเลยอะ
เพราะเราก็ไม่กล้าพูดเองด้วยและเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
ลายหลุดไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่า
ถามพี่เล็กซี่ดีกว่าตอนนี้พี่เล็กซี่มาแล้วสวัสดีครับพี่เล็กซี
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกกี้ สวัสดีค่ะน้องโบ
สวัสดีครับพี่เล็กซี่
สวัสดี พี่เล็กซี่มันเป็นกระแสที่ร้อนแรงอยู่ในตอนนี้เลยนะฮะหลายคนพูดถึงนางเอกจอจานอ่ะ
เคลียร์หน่อยซิเคลียร์หน่อยซิ
เมื่อกี้เราก็พูด
โอ้โห
ว่าเป็นพุทธจุ๋ยหรือเปล่า
ต้องบอกงี้เลยนะคะว่า อีคนปล่อยข่าวขอประนามนิดนึงนะคะ อีคนที่ทำแชท
โอ้โห
เอา
หลุดเนี่ยคือแบบปลอมมาก
นี่คือแชทปลอมเลยเนาะ
แชทปลอมเลยค่ะอันนี้เล็กซี่ยืนยันได้เลยนะคะว่าเป็นแชทปลอม
เล็กซี่บอกคุณผู้ชมก่อนว่าในแชทเนี่ยมันมีข้อความว่ายังไงบ้าง
ในแชทมีข้อความว่าเหมือนเป็นว่าคุยกันกับเพื่อนของน้องขออนุญาตพูดเลยนะคะเป็นเพื่อนของน้องจุ๋ยแล้วก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของจุ๋ยท้องหรือไม่ท้อง
เออเออ ครับ ครับ
ท้องกี่เดือนแล้วแล้วก็มีการคิดว่าจะเอาน้องอยู่หรือเอาน้องออกอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแชทปลอมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่คิดเองอุปโลกขึ้นมาเองค่ะ
โอ้โห ปั้นน้ำเป็นตัวแท้ๆนะอันเนี้ย
ทำไมคนอย่างนี้มันยังอยู่ในสังคมได้เนาะ
ใช่เพื่อต้องการให้จุ๋ยกับพุทธเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะว่าก่อนหน้านี้จุ๋ยกับพุทธออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
ครับ
เขาไม่ได้ท้อง
ฮะ
ถ้าท้องเขาก็ต้องออกมายอมรับแน่นอน
ครับ
ครับ
แต่อันนี้คือเขาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเขาแต่อย่างใดนะฮะเป็นแชทปลอมนะคุณผู้ชม
คือภาพที่แชทคุยเนี่ยเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเอาภาพมาซ้อนกันอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำ
ครับเอามีการตัดต่อเหรอครับอันนี้
ใช่มีการตัดต่อมีการทำให้ดูเนียนที่สุดด้วยนะคะ
อืม ครับ
วิเคราะห์ในอยสิคิดว่าคนที่ทำเนี่ยเขาต้องการอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
คุณเล็กซี่
คือคนที่ทำเนี่ยเขาโพสต์ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเป็นแอนตี้พุทธจุ๋ย
อ๋อเหรอฮะ
นะคะแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ปลื้มพุทธกับจุ๋ยอย่างแน่นอนต้องการให้จุ๋ยกับพุทธเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
อ๋อ อืม ครับนะนี้
ตอนนี้น้องจุ๋ยนะคะก็
จุ๋ยน้ำตาคลอเลย
โกรธมากก็มีการโพสต์ลงโซเชียลของตัวเองบอกว่ารู้ตัวคนทำแล้วด้วยว่าเป็นใครนะคะแล้วก็คือถ้าข่าวไหนเอาไปเล่น
อืม ครับ
อ๋อ
ก็จะมีการดำเนินคดีนะคะ
ครับ
ครับ
ครับแบบนี้คือมีการเตรียมฟ้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เล็กซี่
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างร้ายแรงนะคะครั้ง
มัน
ครับ
แรกจุ๋ยก็โอเคให้อภัยได้นะคะแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยมันยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีก
อันนี้มันแรงไปหน่อยเนาะเสียชื่อเสียง
ข่าวนี้มาจากเพจเดิมหรือว่าเป็นเพจใหม่ๆ
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มคนเดิมค่ะกลุ่มแอนตี้พุทธจุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อ๋อโอ้จะแอนตี้กันแต่ว่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้มันไม่สนุกเลยเนาะ
ใช่แล้วมัน
ใช
แอนตี้ก็เอาความจริงมาพูดสิ
เสีย่ชื่อเสียงเขาอะ จริงครับแล้วผู้หญิงโดนข่าวแบบนี้เสียหายนะ
แล้วต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้พุทธกับจุ๋ยก็เคยมีข่าวแบบนี้แล้วนะคะในการที่เอาแชทไลน์หลุดออกมาบอกว่าพุทธเนี่ยคบกับจุ๋ยแล้วทำให้พุทธเสื่อมเสีย
ครับ ครับ
ถึงขั้นโดดงานถึงขั้นมางาน้สาย
โอ เอาช่วงแรกๆไงจำได้
อีกกลุ่มคนพวกนี้ก็ปล่อยข่าวมาแบบนี้ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะครับ
เรื่องไม่จริง 100% ค่ะแต่เล็กซี่พูดเรื่องจริงนะคะ
<laughs> พี่เล็กซี่ไม่ได้รวมอยู่ในขบวนการนั้นนะฮะพี่เล็กซี่อยู่กับเรานะครับผม
ออกไม่เด็ดขาดค่ะเราเป็นคนรักสันติภาพนะคะ
เออดีแล้ว
รักความยุติธรรมไหมคะ
รักความยุติธรรมนิดนึงค่ะนิดนึงนะคะ
นิดนึงไม่ได้รักทั้งหมดนะฮะเอาเป็นว่า
คือจะบอกแบบนี้ด้วยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยน้องพุทธกับน้องจุ๋ยเนี่ยเขาโดนกระหน่ำเยอะมากก็เลยอยากให้ฟังจากปากน้องนิดนึง
ครับ
ครับ
มีอะไรก็ฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่า
ตอนนี้ไลน์หลุดแชทหลุดใครก็โพสได้ใครก็แชทได้
ครับ
เขาจะมีแถลงข่าวไหมฮะ
น่าจะเป็นการออกงานอีเวนต์แล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็ต้องติดตามนะฮะว่าทั้งคู่จะมีงานอีเวนต์เมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเราจะนำเสนอนะฮะสำหรับเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ
โอเคโอเค ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะเล็กซี่นะ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดี
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับ อ่ะเพราะฉะนั้นข่าวนี้ที่บอกว่าคุณจุ๋ยเนี่ยตั้งท้องไม่จริงนะครับ
ครับก็เวลาที่เราเสพข่าวหรืออ่านข่าวอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเราเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันคือเรื่องจริงกี่เปอร์เซ็นต์ต้องใจเย็นกันหน่อย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ข่าวมั่วๆมันเยอะคุณผู้ชมนี่เราพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะเช้าก็พูดเย็นก็พูดแต่ว่าเรื่องนี้ต้องฝากกันไว้เรื่อยๆเตือนสติกันไว้หน่อยนะครับ
เพิ่งสนุกปากกันไปเนาะไปอ่านแล้วก็ลองใช้สติกันดูเนาะ
ใช่เลยครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉาย
ครับ
น่าดูมากๆ
อ๋อย
The Lego Batman Movie
เข้าวันนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวติดตามเรามีการกติกาการร่วมสนุกนะฮะของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะมาร่วมสนุกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับตอนนี้พักสักครู่ นี่ไม่ใช่เป็นท่าเต้นนะฮะนี่คือการขยำเกงในนะฮะ
นั่งสามเบรกก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เกงในมันอับชื้น
ไปบอกกันทำไมเรา
ฉันรู้พวกผู้ชายทำอะไรฉันรู้หมด นี่ตัวเป็นแบทแมนนะเราเนี่ย
นี่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับอัศวินแห่งรัตติกาลกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
และกลับมาในรูปแบบใหม่นะครับเพราะนี่คือกลับมาในแบบฉบับของเลโก้เป็นตัวต่อน่ารักมากๆกับ The Lego Batman Movie ครับวันนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับพี่แบทแมนด้วยนะแต่ก่อนที่จะไปเจอเรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันก่อนครับ
เชิญชมค่ะ
It must be great to be Batman.
Batman, we love you!
Thank you. I'm blushing super hard under the mask.
Batman!
Prego.
Thanks, Batman!
Yeah. I can only imagine he's going home right now to party the night away, surrounded by friends and lady activewear models.
Hey, computer. I'm home. I'm home. I'm home.
One is the loneliest number that you'll ever do.
Master Bruce, your greatest fear is...
Snakes?
No.
Clowns?
No. It's being a part of a family again.
No, now it's snake clowns because you put that idea in my head.
Sir, you need to take responsibility for your life, and it starts by raising the young orphan you adopted.
I thought I was being sarcastic.
Hello, secret camera. We built this city. What? It's the Batcave! Oh my gosh, oh my gosh. Look, it's the Bat Sub!
Don't touch that.
The Bat Zeppelin!
Don't touch that either.
The Bat Kayak! No. Do I get a costume? I love it, but these pants are just a little tight. I got an idea. It's better.
I can only look you in the eyes right now.
Hi, Batman! No way!
Come catch your greatest enemy. Superman is my greatest enemy.
Superman's not a bad guy!
Then I'd say that I don't currently have a bad guy. I am fighting a few different people.
I like to fight around.
Hi, Barbara Gordon, new police commissioner. It's my dream for the police force to team up with Batman.
What?
Wouldn't that be better?
I hate everything you just said.
I'm falling!
Gotcha.
Nice.
Initialize master build.
You got it.
Here you go, Father.
I need an elbow. I need a macaroni. Yes, we did it. Pretty cool, huh?
Why did you build this thing with only one seat?
Because last I checked, I only had one butt. Let's go defeat the Joker.
Woo! We're going on a family trip. I can wear my costume too.
Well, luckily for us, you left your costume back in... Oh, no, under your clothes. That's perfect.
น่าดูมากเรื่องนี้
ใช่
นี่ <laughs> อยู่กับพี่แบทแมนแล้ว
พี่แบทแมน
พี่แบทแมนครับ พี่แบทแมนสวัสดีครับไปจับมือหน่อย
นี่คุณเล่าเรื่องย่อคุณเล่าเรื่องย่อคุณผู้ชม
ได้เรื่องย่อนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการมาบอกเล่าชีวิตในอีกมุมหนึ่งนะฮะของแบทแมนซูเปอร์ฮีโร่ของเราว่าจริงแล้วชีวิตของเขาเนี่ยโดดเดี่ยวมากนะเจ๊
น่าสงสาร
เห็นว่าเป็นยอดมนุษย์สุดหล่อขนาดนี้
จริง
โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป
ยังไง
เพราะเขาจะได้พบกับดิกเกรซันหรือว่าโรบินนั่นเอง คู่คนใหม่นะฮะขณะเดียวกันก็อตแทมซิตี้เนี่ยก็กำลังถูกโจ๊กเกอร์เนี่ยเข้ามาครอบครองนะฮะแบทแมนจะเป็นต้องร่วมมือกับโรบิน และก็ผองเพื่อนเขาได้มีแก๊งของเขาด้วยนะครับ
เธอต้องสู้นะเธอต้องสู้
ต้องสู้กับวายร้ายนะครับพี่ครับยังไงภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายแล้ววันนี้นะครับผมในระบบ3มิติ IMAX 3มิติ 4DX ในโรงภาพยนตร์นะครับผม
ถูกต้องวันนี้เรามีรางวัลนะฮะมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกด้วย
ไหนมีอะไรบ้าง
มีทั้งกระเป๋านะฮะโอ้มีเสื้อนะ
ครับ
มีดินสอมีหมวกมีปากกานะฮะพี่แบทแมนแจกเยอะจังเลยอ่ะ
วิธีการง่ายๆนะฮะร่วมสนุกกันมาได้เราจะเป็นคำถามว่าเธอมีชื่อเสียงมาจากเพลงฮิต Vision of Love We Belong Together นักร้องเจ้าของรางวัลมากมายนะครับให้เสียงนะครับเป็นนายกเทศมนตรีมาริยงแกรนช์ใน The Lego Batman Movie และเขาก็เคยเล่นหนังด้วยนะครับ Precious และก็ The Butler เขาคนนี้คือใคร
เป็นนักร้องด้วยเป็นนักแสดงหญิงด้วยคนนี้โอ้โหง่ายมากเลยมีสี่พยางค์นะฮะชื่อของเขารางวัลใหญ่นะฮะมี1รางวัลนะครับรางวัลใหญ่ที่เราจะแจกก็จะมีทั้งนี้เลยนะฮะกระเป๋าเป้สะพายข้างเสื้อยืดไซส์ M นะฮะหมวกแก๊ปนะฮะเข็มกลัดชุดเครื่องเขียนเคสมือถือนะฮะเลโก้จิ๋วแล้วก็ร่มด้วย
ส่วนรางวัลเล็กก็จะมีกระเป๋าเล็ก1ใบหมวกแก๊ป1ชุดเครื่องเขียน1เลโก้จิ๋ว1แล้วก็ร่มอีก1นะครับร่วมสนุกได้จนถึงเที่ยงคืนนะครับ
รีบเข้าไปในเพจของบันเทิงพลาซ่านะฮะ
พี่แบทแมนเขาบอกว่า
ทำท่าหน่อย
มีท่าเท่ๆเยอะขอโชว์ท่าเท่ๆหน่อยฮะ
นะฮะ
1 2 3โอ้โห1 2 3เฮ้1 2 3
แบทแมนสายย่อได้ไหมสายย่อ
อ้าวย่อหน่อย1 2 3
ตึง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 แบทแมนจัดการมันเลยมันตัวเลว
เดี๋ยวพี่แบทแมนเดี๋ยวค่อยสู้กันปิดรายการก่อนเลยดีกว่า
จัดการเลย
พี่แบทแมนไม่เอาละไม่เอา
ใช่ดีมากแบทแมนรักฉันไว้
เย็นนี้อย่าลืมติดตามซุปตาพาทัวร์ย้ายเวลาออกอากาศเป็นทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มได้ดูกันเต็มๆ1ชั่วโมงกับแขกรับเชิญชมพู่ก่อนบ่าย 1 ทุ่มตรงคืนนี้ห้ามพลาด
หมดเวลาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ขอให้ฉันอยู่กับแทแมนหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะฮะ8 โมงเช้าบันเทิงพลาซ่าวันนี้เรา3คนลาไปก่อนพี่ต้องไปปราบเหล่าร้ายด้วยพี่แบท
ใช่สวัสดีคุณผู้ชมเลยสวัสดี1 2 3
สวัสดีครับ
แบทแมน